จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเป็นส่วนมากจากนั้นก็เรียนจากสาวกซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ถอดเอาของจริงออกมาล้วนๆไม่มีปลอมเลยแต่เป็นสาวกแสดงก็าตามพระพุทธเจ้าแสดงก็าตามเพราะเป็นธรรมของจริงด้วยกันรู้จกักออกมาจากใจถอดออกมาจากใจ การแสดงทำลึกตื้นหยาบละเอียดมากน้อยเพียงไรจรึงมีแต่ของจริงล้วนนผู้ฟังจึงบูดเดือขณะที่ฟังก็เป็นภาคปฏิบัติไปในตัวจิตใจได้รับความสงบเยือเกเย็นในขณะที่ฟังและได้อุบายแตแปลกต่างๆในขณะที่ฟังจิตใจเพื่อเทินต่อการสดับจับฟังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้มีความมุ่งหวังต่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมและการถอดถอนที่เลยอยู่อย่างเต็มใจแล้วจึงถือการฟังเป็นสำคัญและมีความพอใจในการฟังแม้สมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นอย่างคราวที่ท่านอาจารย์มั่นท่านยังมีชีวิตอยู่พอถึงวันประชุมพระรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ว่าวันนี้จะได้ฟังธรรมจากท่านนะดูอากับกิริยากคงไหนๆก็มีความกระยิ่มยิ้มย่องทั่วถึงกันหมดเพราะท่านเคยได้อบายจากการฟังการฟังธรรมในผู้ที่มาฟังธรรมนั้นมีภูมิจิตภูมิใจต่างกันเป็นลำดับลำดาตั้งแต่พื้นพื้นผู้ที่ฝึกขาดใหม่เนี้ย มีหลักฐานทางด้านจิตใจไปโดยลําดับจนกระทั่งถึงธรรมส่วนละเอียดการแสดงธรรมท่านจะเริ่มตั้งแต่พื้นพื้นหมายถึงว่าพื้นแห่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายถึงองสมาธิตามขั้นแห่งสมาธิตามข,ขั้นของปัญญาตลอดจนกระทั่งถึงสุดที่สุดแห่งธรรมท่านึ็จะสรุป ลงสู่ความพยายามของผู้ปฏิบัติธรรมให้ต่างคนต่างมีแก่จิตแก่ใจได้อบรมมีสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นยิ่งผู้ปฏิบัติได้พลากจากท่านไปสู่สถานที่ต่างๆบางทีเดือนหนึ่งก็มีสองเดือนก็มีกลับมา ทังธรรมจากท่านนั่นละ่ะยิ่งได้ฟังธรรมเผ็ดร้อนซึ่ง,สงรสทรงชาติอย่างสมบูรณ์เต็มที่เนื่องจากพระที่ท่านมาจากที่ทต่างๆเป็นเหตุคือเวลามาถึงก็เล่าธรรมะถวายท่านทั้งฝ่ายเหตุคือการปฏิบัติบำเพ็ญคือสถานที่นั้นการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เล่าถวายท่านแล้วถ้าท่านเริ่มเทศคือส่วนที่เล่านะั้นไม่ได้มาเล่าในะที่ชุมนุมชนเวลามาถึงแล้วก็ไปหาท่านโดยเฉพาะท่านก็แก้แตตอนนั้นตอนหนึ่งในจุดที่ควรแก้นในระยะนั้นจุดไหนที่จะควรเป็นประโยชน์แก่สาธารนณะทั่วๆไปท่านก็อธิบายตอนประชุมเนี่ยตอนที่น่าฟังมากบรรดาผู้ที่ ได้รับการลบรมกึกษาจากท่านในขณนะนั้นจึงรู้สึกว่าได้ผลได้ประโยชน์เป็นที่พึงพอใจมากทีเดียวส่วอนข้างพุทธการแล้วก็ทราบแล้วว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประธานพระอวาทเองโอวะโอวเดอพิคือพิคุโอวาดังลางที่พูดมาแล้วนะั้นมันก็ลืม ที่อบรมพระอบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา,านั้นตามพุทธกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญน,นึดที่พระองค์ทรงดำเนินอย่างนั้นเมื่อพระองค์ประทานพระโอวาทบรรดาพระสงฆ์จิตทุกดวงก็ต่างองค์ต่างตั้งไว้ในระดับ พอดีกับกําลังความสามารถของตนธรรมเทศนาที่ประทานมานั่นก็ล่วงไหลเข้าสู่จิตใจโดยเฉพาะเฉพาะตามขัน้นตามเง็์มุองส่นพอเหมาะพอสมพอดีพอดิพอด,พอดีเรื่อยๆเ,เรื่อยไปองค์นี้ที่อยู่ในระยะนี้พอได้สนับทำจากท่านแล้วมีข้อข้องใจอยู่ในจุดใดในขณะที่บำเพ็ญพอได้ฟังจากท่านเท่านั้นซึ่งกำลังสงสัยอยู่ ก็พอดีธรรมะท่านก็เปิดทางให้แล้วขยับตัวไปได้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ่หลายครั้งหลายผลก็สําเร็จเนี่ยที่ว่าบรรดาพุทธบริษัทฟังธรรมของท่านได้สเาเร็จมรรคผลนิพานเป็นเงินมากเป็นอย่างนี้ประการหนึ่งข้างพุทธการก็รู้สึกว่าคนผิดกันหนุ่มากกับสมัยปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นเครื่องควรใจเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลส มีธรรมชาติธรรมชาติที่อาศัยกันอยู่เท่านั้นเหมือนันจนหมายของหลวงพ่อที่มีมาวันนี้เองในเรื่องกิเลสก,ก็ไม่มากคนก็โกงไปโกงมาทำก็เป็นธรรมของจริงเมื่อแสดงออกไปมากน้อยอย่างไรก็เป็นที่ทราบซึ้งสําหรับผู้ฟังโดยลๆๆๆๆําดับกาลาเมื่อฟังแล้วก็เอาไปรู้วิปปฏบิบัติตามมาตรฐานที่ทต่างๆที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบําเพ็ญของตนตามเจดิยนิสัยเมื่อเกิดข้อข้องใจอะไรมาก็ มาถุนถามพระองค์ก็ทรงชี้แจงให้ทราบและประทานโอวาทให้ทั่วถึงกันนี่เป็นประเพณีในครั้งบุทธการท่านดำเนินอย่างนั้นมาโดยลำดับธรรดาถือการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในวงพระศาสนาผิดกับสมัยปัจจุบันนี้มากสมัยนี้เรา,เรา,เราทุกคนก็พอจะทราบกันได้ว่าเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวของศาสนาและผู้ประพฤทิธ,ธรรม มีผิดแปลกกันอยู่มากครั้งนั้นมีหลักเจนอยู่สําคัญคือการปฏิบัติเพื่อมรักผลมิพานจริงๆการแสดงออกแห่งธรรมด้วยความรู้จริงเห็นจริงเป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งชัดเจนตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงไม่มีค่าเคลื่อนเลื่อนลอยผู้ฟังจริงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีความสงสัยในการแสดงว่าแสดงไปอย่างนี้เห็นจะถูกหรือน่าจะถูกน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ไม่มีสาหรับท่านผู้รู้จริงเห็นจริงท่านแสดงอย่างตรงไปตรงมาเลยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นเราอยู่กับท่านก็เป็นเวลานานปีไม่เคยได้ยินเลยคําว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นที่ไม่ไม่ปรากฏมีแต่ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเอยแล้วเน็บตรงไปเรื่อยๆเลยเลยอย่างเข้มข้นทีเดียว เทศอย่างถึงใจเพราะท่านท่านเทศของท่านออกมาอย่างถึงใจผู้ฟังก็ถึงใจจิตใจมันพองขึ้นเหมือนกับว่าท่น,นิพพานน่ะเอื้อมถึงอยู่ในขณะนั้นในขณะท่านเทศท่านเปิดทางให้มองเห็นอยี่แต่มันไปไม่ได้เหมือนกับเอื้อมมือถึงอยู่แต่จับไม่ได้เป็นลักษณะน,นั้นเนี่ยการเทศออกมาจากความรู้จริงเห็นจริงผลจึงมีความต่างกันอยู่มาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงเองก็เป็นอย่างนั้นมนาสาวกแสดงก็เป็นอย่างนั้นเพราะท่านก็รู้จริงเห็นจริงเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตามภูมิของท่านแต่เรื่องสัจธรรมนั้นเป็นความแจ่งแจ้งสมบูรณ์เต็มที่ภายในจิตใจถึงกับขั้นพระอรหันต์น้วต้องเป็นผู้สมบูรณ์เต็มที่การแสดงธรรมออกจากความจริงทั้งหลายดังกล่าวนี้จึงแสดงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอัดเต็มธรรมเต็มใจ ไม่มีสงสัยไม่มีสะทกสะท้านว่าอันนั้นน่าจะถูกอันนี้น่าจะผิดไม่มีในจกิตของพระสาวกอราหันทั้งหลายเพราะท่านรู้จริงเห็นจริงอย่างแจ่มแจ้ง,งไม่มีอะไรสงสัยการจะได้ออกจะเป็นประเภทใดก็ตามแห่งธรรมทั้งหลายสมาธิก็แจ้งได้อย่างละเอียดละออเือแสดงให้ถึงฐานของสมาธิปัญญาทุกขั้นแสดงให้ถึงฐานของปัญญาขั้นนั้นๆจนกระทั่งถึงขั้นมิมุตอด้น แสดงออกมาจากใจจริงที่รู้จริงเห็นจริงแล้วจริงแสดงออกมาผู้ฟังก็สามารถจะเข้าใจได้แม้จะยังไม่ละละถอนยังไม่นดกาก็ตามแต่ก็เป็นเครื่องปลูกศรัทธาความเชื่อความลมใสหรือความตั้งมั่นภานิตใจให้แน่หนามั่นคงยิ่งขึ้นโดยลำหนักลำหนักนี่ขึ้นตักตวงอามมรคนิพพานกันเลยเยเลย,เลยนั่นสมัยนั่นเป็นสมัยตักตวงอามมรคนิพพาน เป็นสมัยตักตวงข้อวัดปฏิบัติการมำเพ็ญนเ,เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มทตศกิกำลังผลที่จะพึงได้ครับจึงเป็นเช่นนั้นสมัยของพวกเรานี่เป็นสมัยลูกคำรูปนั่นคานี้คาไปคามาก็ได้แต่เครื่องโสกปปกโสมมเต็มหัวใจสิ่งที่จะเป็นอัดเป็นทำพอเป็นเครื่องขอ่อถอนกิเลสไม่มีมีแต่เ,เครื่องพอกพูนกิเลสเดือนมากน้อยก็ตา,ามจะอะไรก็ตา,ามมีแต่เรื่องพอกพูนกิเลสทั้งนั้นมันตรงกันข้าม กับสมัยพุทธกาลเห็นเราจะว่าทำไม่มีผลในสมัยนี้ก็ถูกเพราะคนไร้ายผลคือไร้ยเหตุเหตุที่จะพึงเป็นไปเพื่อผลนั้น,น,นๆร้ายเสียหมดไม่สนใจไม่ประพฤติปฏิบตัติผลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะผลเกิดขึ้นจากเหตุตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเหตุด,ดีผลดีเหตุเต็มที่ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเหตุไม่มีผลจะเอามาจากไหน ทร,รม,มากก็สักแต่ว่าทำจะมีอยู่ในตู้ในหีบคัมภีร์บาลานท่านแสดงไว้ถ่ายก็มีอยู่อย่างนั้นถ้าคนไม่ระพฤติปฏิบัติให้เป็นไปเรื่องของกิเกลสก็อยู่กับหัวใจของคนไม่อยู่กับตำาหนับตำลาอันนั้นมีแต่ชื่อของกิเลสตัญหาอาชาวะชื่อของมรรคผลนิพพานตัวกิเลสอาสวะจริงๆและตัวมรรคผลนิพพานจริงก็คือใจอยู่กับบุคคล เมื่อเราตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจถอดตั้งใจถอนกิเลสอาสวะต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจนี่ทําไมจะถอนไม่ได้ทําเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสมาตั้งไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพร้อมที่จะถอนเสมอถ้าเรานําเครื่องมือถูกต้องอันถูกต้องไปถอดถอนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านสั่งสอนไว้และท่านดําเนินมาเพราะฉะนั้นสมัยน้นกับสมัยนี้จึงไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย มันอยู่ที่ใจของเราด้วยกันพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติคำว่ากิเลสถ้ามเมื่อมันเป็นตัวของเราเราเป็นกิเลสกิเลสเป็นเราแล้วมันก็ไม่น่ากลัวไม่น่าขยะแขยงแต่ถ้าแยกกิเลสเป็นประเภทอันหนึ่งขึ้นมาเช่นเป็น่าสึกต่อเราเอา้าเราชำระกิเลสหรือเราฆากิเลสเอา้ากิเลสตัวนี้ก่อตายความโลภ ตัวนี้ตายออกมารูปลักษณะ,ะถ้าเอาเป็นรูปเป็นน้างนะความโลภเป็นกิเลสชนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากประกาศโลกเข้ามาดูใครก็ดูไม่ได้ตัวโลภนี้แลมันทาทําโรคให้เดือดร้อนวุ่นวายทุกวันนี้นี่ได้ฆ่ามันจแล้วเนี่ยเหมือนกับเสือร้ายตัวหนึ่งมันเที่ยวกัดผู้กัดคนไม่ได้เว้นแต่ละวันละวันกัดวันละจํานวนมากๆด้วยคนที่หายายกลวงไปเพราะอํานาจแห่งเสือร้ายคือความโลภนี่มันมันกัดคนอ่า เวลานี้จะตายเนี่ยน่ลวดลายของมันเป็นนี้รูปลักษณะของมันเป็นนี้ประกาศให้โลกมาดูใครต้องกลัวกันทั้งนั้นทีเดียวถามว่ามันเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นเอาความโกรธความโกรนนี่คือคือไฟทั้งกองทีเดียวอ่าแล้วรูปล่างของความโกรธนี่มันเป็นอย่างนั้นตัวมันเป็นอย่างนั้นเราหูหางกลางตัวมันเป็นนี้เขี้ยวมันเป็นอย่างนั้นลวดลายมันเป็นอย่างนี้ความโกรธเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เวลานี้ตายแล้วเนี่ยหามาทิ้งไว้นี่อ้าวประกาศโลกให้มาดูตัวเนี่ยตัวร้ายกาจที่สุด โรคพิน่าที่หายได้เพราะตัวโกรดนี้เวลานี้ได้ฆ่าแล้วใครต้องการจะฆ่าให้ฆ่าตัวนี้มันมันร้ายกาจมากถ้าต่างคนต่างมาเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นภัยขึ้นมามีอยู่ภายในจิตใจคนก็กลัวก็ขยัขยขแยงงแล้วมีทางทมีใจใจพอใจที่จะถอดจะถอนจะฆ่ามันความโลภความโกรธความหลงทั้งสามอย่างนี้เป็นอจรพิษตัวร้ายกาจที่สุดในโลกทั้งสาม เมื่อแยกออกมาเป็นตนเป็นตัวแล้วเรียกว่าเป็นจอมโลกผู้บังคับบัญชาผู้ทําคนให้รบราฆ่าฟันกันทําความพินาศที่หมายใจโลกก็คือตัวภัยสามกองพลนี่แหละวะใครก็ต้องกตัวกันทั้งนั้นถ้าเราแยกตัวของมาเดชออกมาได้อย่างนี้แต่เมื่อพิเดชเป็นตัวของเราแล้วเป็นเราเป็นของเราเราไม่สามารถจะแยกได้เราก็พิ่เดชก็อยู่ด้วยกันได้สนิท สบายโลกวันนั่งค่ำจะอาให้ตายกับความโลภก,ก็ได้พอใจจะโลภโกรธก็ตาดำตาแดงก็โกรธได้ทั้งนั้นนะพอใจจะโกรธหลงจะไม่มีวันตื่นเลยนี่มันก็หลงได้เพราะมันเป็นเรื่องของเราเสเองเรายึดว่าเป็นเราเสเองมันก็เห็นมีอะไรเป็นภยัยทั้งๆที่มันเป็นภัยแก่ตัวอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเราขึ้นขึ้นว่าที่เล่แล้วมันเป็นภัยด้วยกันก็ตา่างแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นภัยก็อยู่ด้วยกันได้นี่เอาเกิดก็เกิดจะวางไง ทุกข์ก็ทุกข์เสียใจก็เสียใจเพราะนางกิเลสพา้เสียกิเลสเป็นเราเราเสียใจว่าก็พอเสียใจอืถึงขนาดจึงว่าจะสลบสลายก็ยังพอใจสลบสลายเสียใจขนาดจะตั้งสติไม่ได้มันก็พอใจเสียใจคนเราอืร้องไห้ก็พอใจร้องไห้อืทอดถือว่าเราเป็นเราทางวไดแยกอันนี้ออกมาเป็นอันหนึ่งแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ต้องมีท่าต่อสู้กัน เมื่อมีท่าต่อสู้กันก็ต้องมีความแพ้ความชนะกันจนได้แล้วเห็นภัยของกันอย่างชัดเจนเพีเดียวนี่ให้เราแยกอย่างนี้การพุทธป,ปฏิบัติตนเองความคิดในแง่ใดที่จะเป็นไปเพื่อความนอนใจเป็นไปเพื่อความสังสมจิตเดชเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนแก่ตนเป็นไปเพื่อความล่าช้าให้เราถือว่ามันเป็นภัยเช่นเดียวกันหมดนี่คือลูกนี่คือหลานคือเหลนของกิเดสทั้งนั้นถ้ามันแค่เป็นจิเดสตัวจริงก็คือลูกตาของมัน มันเป็นลูกของเสือทั้งนั้นแหละอแม่มันไปพาเป็นเสือลูกพ่อพาเป็นเสือลูกมันจะเป็นอะไรถ้ามันเป็นเสือค่ามันไปเรื่อยเรื่อยหนึ่งให้เราเห็นทวดทั้งมันอย่างนี้แยกขันออกนี่อุบายของสติตปัญญาจะแยกเรื่องที่เล็กกับตัวออกต้องแยกอย่างนี้หาอุบายคลิกแทงเปล่งแปลงหลายแง่หลายกระทงมันก็ทันกันเอง้าเราไม่หาอุบายอะไรเลยเราที่เด็กก็กอดคอกันตายตลอดกับตลอดกันไม่มีธนวาอนมาตะโคหมายถึงว่าไม่ มีต้นไม่มีปลายไม่ทราบต้นทางอยู่ที่ไหนปลายทางที่ไหนวนเยียนกันอยู่เหมือนกับมดตายขอบดงวนไปเยียนมาตายไปตายมาหาทางออกไม่ได้เรื่องวัฏตัดสงสารกับหัวใจของเรามันก็วกไปเยียนมางั้นมาแล้ก็มาตื่นแต่ของเก่าละเกิดเท่าไรก็ว่าตนไม่ได้เกิดตายแล้วก็ยังไม่ยังไม่เข้าใจว่าตนเคยตายเคยทุกข์เคยลําบากเรื่องของตัวแท้ๆมันก็ไม่ทราบเรื่องของตัวก็คือเรื่องของกิเลสเนี่ยเป็นตัวไผ่ เหอเราได้พยายามแก้ไขแยกแยะก,กันอยู่เช่นนี้วันหนึ่งจนได้ที่เราจะทราบหน้าทราบตามันอยางชัดเจนแยกกันออกแยกกันออกเมื่อแยกกันออกตัวนี้ก็เห็นชัดตัวนั้นก็เห็นชัดตัวนี้ก็เป็นภัยตัวนั้นก็เป็นภัยอันไหนก็เป็นภัยสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้มันก็ยังเป็นภัยมันก็พยายามเข้าไปเหมือนอย่างเราถอดเสี้ยนถอดน้าออกจากเท้าของเราเนี่ยอันนี้ถอนออกมาได้แล้วนี่ก็คือน้า ที่ยังถอนไม่ได้ก็คือหนามแล้วจะนอนใจได้ไงมันต้องพยายามถอนลงมาถอนลงมาจนได้เอาจนหมดไม่มีอะไรติดสิที่สานเท้าหายามาพอกมาใส่แย้มมันหายไปปกตินั่นส่วนกิเลสที่เห็นแล้วก็เป็นอันว่าเห็นฆ่าตายแล้วก็เป็นอันเข้าใจว่าตายแล้วส่วนที่ยังอยู่มันก็คือกิเลสประเภทเดียวกันมันจะต้องเสียบแทงจิตใจของเราอยู่ตลอดไปถ้าหากว่าแก้ไม่ได้ทีอถอ่ถอดถอนมันไม่ได้นี่เป็นความมุ่งมั่นหนึ่นที่จะแก้ มีมาะนะภายในจิตใจที่จะแก้มันก็แก้ไปได้โดยลำดับลำดับต้องมีความเข้มแข็งพระพุทธเจ้าเป็นแนวหน้าแห่งนักรบสาวกอราหัสร,ราหันเป็นแนวหน้าเป็นลูกนักรบพู้นหนึ่งหน้าเราก็เป็นพุทธบริษัทก็ลูกของนักรบเราอยากให้เป็นนักลบให้เป็นนักรบเรื่อยๆสู้กันไปเรื่อยๆไม่ถอย เราสู้เพื่อใชยชนะยกเราเพื่อขึ้นจากหลงลึกจะยากลำบากยกจนขึ้นเราไมา่ยกใครจะยกเราไม่ถอนใครจะถอนน้มยอ,อกเท้าเราเราไม่ถอนออกใครจะมาถอนให้ความเจ็บเป็นของเราเป็นเราผู้เจ็บถอนต้องเป็นเรื่องของเราผู้ถอนที่เดือดเจ็ดแทงจ,จ,จิตใจก็คือจิตใจเราถูกเสียดแทงอยู่วันนั่งค่ำคืนนั่รุ่งเป็นของดีเมื่อไหร่เราพยายามถอดถอนออกโดยลำดับลำดับสติปัญญาผิดขึ้น อุบายพลิกแปลงแปลงแปลงสติปัญญาเป็นสิ่งที่ผูดได้พิจารณาได้ต้องพิจารณาขึ้นมาค้นขึ้นมาให้เกิดอุบายปัญญาต่างๆแตกแขนงไปวันย่างคำอุบาจารย์จะเป็นจะเพียงพูดแนะให้คือท่านยื่นให้ปัญญาก็ายื่นให้ทั้งดุนเราจรึงเอาปัญญาที่ท่านแสดงให้นั่นไปแจงออกโดยลําดับลําดาแตกแขนงไปนั่นะเป็นอุบายของเรา แล้วกินวันย่งค่าไม่หมดกินตลอดไปก็ไม่หมดถ้าสิ่งใดที่เราผลิตได้เองส่วนที่ไปหยิบยืมเข้ามาถ้าแล้วมันหมดบางทีดุดจินมดุดมือแต่เสียหายกระจายไปก็มีถ้าเราผลิตขึ้นมาได้เยไม่เป็นไรอ่าอันนี้หมดเอาผลิตขึ้นมาอันนี้แตกไปผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อคนมีปัญญาแล้วไม่จนกรอบวิเลศพาให้คนจนจนกรอบจนมุมปัญญาไม่พาให้จนกรอบมุมเป็นพุท แทงทะลุปูปวงไปได้เพราะนาาของปัญญาท่านจึงชมนัตติปัญญาสมาอาภานานทาสิทธิท่านก็ว่าแสงสว่างจางเสมอโดยปัญญาไม่มีปัญญานี้แทงทะลุเข้าไปหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างอดีตอน,นาคตปัจจุบันข้างในข้างนอกหยาบละเอียดของกีเลสความมืดดำอยู่ที่ไหนคือกีเล็ดอยู่ที่นั่นปัญญาแทงเข้าไปจนทะลุปูปวงขี้เล็หาที่หยบซช่อนไม่ได้ ถูกฆ่าทุกวันทุกวันทุกวันเราไม่สั่งสมมันขึ้นมามีแต่คน้นคุยเขี่ยหามาฆ่ามันตลอดแต่นี่เหลก็มอบลงไปเอาฆ่าลงไปค้นขึ้นมาฆ่าเรื่อยๆฆ่าโดยตาบระธรรมเผาโดยตับะับะธรรมตบัธรรมคือความเพียรเครื่องแผลเผาที่เลสอเอาให้มันคิดหาโดยลํหดับลําดักิี่เหลสมันจะตั้งบ้านตั้งเมืองที่ไหนอีกี่มันจะเอาลูกท่าเราก็มาที่ไหนเมื่อถูกฆ่าวันหนึ่งมันหลายๆตัวหลายๆ ชนิดแล้วมันก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในจิตใจใจก็สว่างกาาระจ่างแจ้งตามธรรมชาติของตนฉายแสงมาอย่างน่าอาศัศจรรย์นี่อนนำนาจแห่งธรรมแสดงเต็มที่แล้วอำน,นาจของกิเลสแสดงความมืดดำเราเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกพบทุกข่าด้รลบความทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะอะไรพเพราะกิเลสเท่านั้นการํำละกิเลสแม้จะหนัก หรือลำบากยป็ไงจริงเป็นงานที่ควรอย่างยิ่งซึ่งเราจะต้องทำเพื่อยกตนทังเราเพราะเรามีคุณค่ามีน้ำหนักมากยิ่งกว่าความลำบากในการถอดถอนที่เหลือซะอีก hmm. เราก็ต้องพยายามถากขันพิจารณาให้ดีแยกแยกให้ละเอียดกอ็อจอกจี่ครั้งกี่โหด,ดกี่กระโดดทบทวนก็ตามแยกท้มันเห็นชัดเจนเอาจนชำนิชำนานเอาชำนิชำนานแล้วอย่างไ่แล้วเอาจนกระทั่งรู้จนกระทั่งปล่อยวาง รู้จริงเห็นจริงเนี่ยมันล่อยเองวางเองไม่ต้องบอกก็ปล่อยถ้ารู้แล้วเช่นเดียวเราเราก็าจับอัลาพิษขึ้นมาเข้าใจว่าเป็นอาหารพอทราบอสลาพิษท่านมันสลัดทันทีเลยเนี่ยปัญญาเมื่อได้เห็นจริงในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแล้วมันก็สลัดล่อยเองอจิตใจปัญญาผู้เบิกทางให้เป็นผู้ชีแ้แจงว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกพอใจทราบแล้วมันก็ปล่อยเองต่อยเองปล่อยเอง,อเองโดยลำดับลำดับนี่การต่อยอุปทานก็คือการปล่อยภูเขาทั้งลูกที่มันทับหัวใจอยู่ ของเราอยู่นั่นเองภูเขานี้ได้แก่ี่เลกมากหรือน้อยก็เท่าตัวของเราเนี่ถอดถอนหมดแล้วก็หมดภายในใจของเราเนี่ท่านบอาบรม,มสุขทีอมันเป็นบรมไม่ได้ครับคือเรื่องของกิเลสเท่านั้นเองเป็นเครื่องกดถ่วงลดราคาลดคุณค่าของใจใจทั้งดวงแล้วไม่มีคุณค่าเพราะเอาสิ่งที่ไม่มีคุณค่าซึ่งครอบอยู่หัวใจนี้ออกหมด ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราสิ่งที่มีคุณค่าขอแสดงแสดงตัวอย่างเต็มที่นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านประเสริฐประเสริฐที่จุดนี้เองสาวกอรหันหานท่านประเสริฐที่จุดนี้เองพ้นที่จุดนี้ไม่ไม่พ้นที่ไหนเพราะผู้นี้เป็นผู้ติดผู้คล้องผู้คาผู้ล้มผู้จมอยู่ที่นี่เมื่อถอดถอนสิ่งที่กดทวงออกหมดแล้วก็ดีดขึ้นที่นี่ผ่านไปที่นี่พ้นไปที่นี่เนี่ยพ้นทุกพ้นที่ใจ ม่ได้พ้นที่ไหนพ้นที่ใจร่างกายมีอยู่ก็ไม่เป็นปัญหาเมื่อจิตใจผ่านพ้นไปใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคต่อใจแล้วร่างกายจะเจ็บจะปวดหรือจะเป็นจะตา,ายก็ทราบว่ามันเรื่องอันนี้จังทุกงังตาของมันนี่กฎของธรรมชาติร่างกายทั้งหมดนี้มันมันเช่นเดียวกับสิ่งภายนอกนั่นแหละที่มีการตั้งขึ้นแล้วสลายตัวลงไปอันนี้มันตั้งขึ้นก่อนเราก็เห็นแล้วตั้งอยู่เราก็เห็นแล้ว มันค่อยแปลงมันไปโดยลําดับๆเราก็เห็นเราก็รู้อยู่ทุกวันเพราะเราดูอยู่เป็นของของเรายิ่งเราพิจารณาด้วยทางปัญญาทางด้วยด้วยปัญญาด้วยแล้วก็ยิ่งเห็นชัดเห็นความแปรสภาพของธาตุของขันมันแปลไปแปลไปถึงวาระสุดท้ายก็กระจายจากกันไปหมดมันก็กระจายให้มันเองขันมันกระจายให้มันเองมันแตกของมันเองเพราะมันตั้งของมันเองแล้วมันก็แตกมันไปเองใจของเราผู้รู้ก็รู้้มันชัดๆถึงความจริงของมันนะมันก็ยิ่งจะเป็นเรื่อง ขาดปัญญาเราให้ขาดจิตใจเราให้มีความสว่งางกระจ่างแจ้งขึ้นด้วยอำนาจของปัญญาที่แทงทะลุป,ปูวงตามความจริงทั้งหลายที่มันแสดงตัวอยู่รอบตัวของเราเนี่ยนะแล้วอะไรจะคิดหายที่นี่เห็นจริงต่างอันต่างจริงด้วยกันแล้วไม่มีอะไรคิดหายเอาธาตุลงไปอยากลงไปดินก็เป็นส่วนที่ดินไม่ต้องบอกมันก็เป็นน้งมันส่วนที่เป็นลมเป็นไฟมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ต้องบอกมันก็เป็นมันเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมัน ว่าให้มันเป็นนั้นัห้มันเป็นนี่มันเป็นของมันเองเมื่อเข้าถึงความจริงกันแล้วส่วนจิตก็จริงของจิตเองไม่ต้องมาเสกสรรว่าจริงหรือไม่จริงเพียงแต่ว่าให้รู้สิ่งเหล่านี้ตามความจริงท่านเองจิตมันก็จริงของมันเมื่อต่างอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกันไม่มีความมาได้ว่าเสียจากกันนั่นปกติจรินเสม่งมือตัวหมดเรื่องหมดราว อคันก็ไปเสียจิตก,ก็ผ่านไปเสียนี่เป็นวาระสุดท้ายสิ้นสุดกันสเสียทีเรื่องความยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องถาเรื่องคันธาราฮาเวปัญจักันธาภาระฮะโรจะปุกปรโรหมดกันเสียทีอย่างพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหมดความกังวลโดยประการทั้งปวง ผู้ที่ยังครองขันอยู่แม้จิตบริสุทธิ์ก็ยังต้องได้รับผิดชอบในธาตุในขันจึงไม่ใช่ของดีความรับผิดชอบรับภาระการเดินการเดินการนั่งการนอนประครับประครองกันด้วยอิยาบทต่างๆด้วยวิธีด้วยอาการต่างๆมันเป็นความกังวลมันยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันสลัดออกไปทั้งหมดจิตก็บริสุทธิ์เต็มที่กายธาตุขันก็ออกจากกายก็ลงเป็นธาตุเดิมของเขาเที่ ทางอันต่างจริงแค่จิตก,ก็ผ่านไปเลยหมดทั้งหมดอาน,นาลโยอย่างเต็มภูมิมีเรียกว่าอนุปาทิเสสา,า,านิพานสนักสม,มุติไว้ให้เต็มภูมิของสม,มุติวิมุติไปเต็มภูมิของวิมุตไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกเหมือนอย่างเวลาที่คลองท่าขันอยู่นี่แหละการปฏิบัติธรรม ผลที่จะถึงได้รับขั้นสุดยอดเป็นอย่างนี้ความลำบากลำบนมากน้อยเพียงไรนั้นเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องอุดหนุนจิตใจให้ก้าขึ้นมาสู่ระดับระดับจนกระทั่งถึงระดับสุดยอดเพราะฉะนั้นความลำบากลำบนไรจรึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะควรอิหนาละอาใจเพราะเป็นเครื่องหนุนลำบากก็ลำบากเพื่อหนุนนจะเป็นอะไรไปเอาให้หนักมืม ที่เกิดตายเกิดกุศลาทรมาปนี้ไมาหยุดไม่ยัง้งเอาสร้างกุศลาภายในจิตใจให้พอกุศลาทรมาแปลว่าความฉลาดหาอุมาความฉลาดแก้จิตใจตัวเองได้เป็นพอ,อตายแล้วขารจากกุศลาไม่กุศลาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเราสร้างกุศลารอบจิตใจของเราแล้วเป็นพอถามว่าจิตนี้มันยัง,งโง่อยู่ยังไม่รู้พรหน้ารู้หลังอะไรเลยกกุศลาทำมา,าอะไรก็เท่าเดิมมัน อันไหนเราสร้างกุศลธรรมมาอากุศลธรรมมาอันไหนไม่ดีอากุศลธรรมมาความโง่กำจัมันออกไปความโง่คือกิเลสฮกุศลธรรมมาคือความฉลาดปัญญาขัดกันลงไปถูก,กันจนมันของสายดริสุทธ์เต็มที่นั่นแต่ว่าอัิยากตาธรรมาก็ได้มันหมดแล้วเรื่องบุญเรื่องบาปภายในจิตใจเราแยกก็ได้ถึงปรมัตธรรมคําว่าอัิยากตาธรรมาเป็นจริงกลางๆธรรมดาไม่ตป็บุญบา ในบรรดาสมุิทั้งหลายก็ได้น่าจะแยกไปเป็นอภิยากตจิตเชือจิตที่พ้นแล้วจากบุญจากบาปโดยประการทั้งปวงเป็นจิตของตาปะปา,ปา,ปานิราบุคคลผู้มีบุญและบาปัรรละเสียแล้วเป็นอภิยากตาจิตก็ถูกถึงขั้นนี้แล้วไม่เสียงใครใครจะให้ชื่อไห้นามก็ได้ไม่ให้ชื่อไห้นามก็มีปัญหาเพราะธรรมชาตินั้นอยู่กับตัวตัวผู้ส่งไว้ตัวผู้รู้ตัวผู้เห็นตัวผู้บริสุทธิ์จำเป็นเราจะต้องไป ยิงหงกกับชื่อกับนามมันอีกล่ะเนี่ยถึงว่าหมดปัญหาทุก์เพราะความเพียรเพื่อถอดถอนกิเรมันเป็นความทุกข์ที่เพลินเพราะสิ่งที่ได้มาทําให้เพลิดเพลิพนให้รื่นเริงหมายถึงผลท,ที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ความลำบากในการบาเพ็ญเกิดขึ้นมาเป็นความเบาอ,อกเบาใจ ถอดถอนกิเลสตัวนั้นได้กิเลสตัวนี้ได้เป็น,ำนลำดับลำดับเป็นความเพลิดความเพลินยิ่งถึงทำขั้นสูงท่านเรียกว่าอุทัจจะความุ้งคือเพลินไม่ใช่เนี่ยจิตมันไม่ใช่มันฟุ้งไปแบบโลกแบบสงสารนะคือมันเพลินต่อการพินิจพิจารณาเพลินต่อการถอดถอนกิเลสชนิดต่างๆด้วยปัญญา ลืมหลับลืมนอนลืมเข้าที่สมาธิภาวนามีแต่ปัญญาหมุนตัวเป็นเกลียวอยูเป็นความเพลินท่านเรียกวอุดทัาจา่ะพอพ้นจากนันแล้วมันก็หมดปัญหาอมันหมดหมดเรื่องแล้วก็สบายอาละยุติเพียงเท่านี้